ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะไป
Cause nobody wins these waiting games. You push and you pull, but you should stay, stay. Hold me up, tie me down, 'cause I never wanna leave your side. Swear to never let you down. And it's been eating me alive. You can take me home, you can never let me go. Hold me up, hold me up, and tie me, tie me down.
ไอ
ไอค่ะเดี๋ยว
น้องข้างหลังชื่ออะไรคะ
ก็ยอมคนแรก
ใครก็ได้
ให้มาก่อนเนี่ย พวกมึงคนแรก ออมค่ะ
พลอยค่ะ
ไม่ค่ะ
เดี๋ยวปักไอจีให้นะคะ
ที่เราจะไปตอนนี้คือเราอยากเราจองไอ้นี่ไว้อะไรนะเซต afternoon tea แบบเลิศ
Afternoon Tea ใช่ เราจะไปรอบเที่ยงแล้วค่ะ ซึ่งตอนเนี้ยอีกครึ่งชั่วโมงก็จะเที่ยงแล้วทุกคนยังไม่ถึงเลย แต่ Afternoon Tea มันเป็นยังไงทุกคนเล่า
ใช่ ก็เป็น feel แบบ
ๆตรงลำธารปะใช่ปะเป็นแบบเหมือนน้ำตกสักอย่าง
ลำธารมีโต๊ะตั้งลำธารแต่ว่าวันเนี้ยคือ โชคร้ายนิดนึงเพราะว่าน้ำมันขึ้น ก็เลยทำให้แบบว่าเราต้องเอาโต๊ะขึ้นมาข้างบนอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอีก
เออ
feel หนึ่ง
อืม
อาจจะต้องรอดูนะทุกคนว่ามันจะแนวไหนรูปที่
ใช่
เออ
เราเห็นนะคือมันแบบว่าโต๊ะตั้งอยู่ตรงแบบลำธารอะไรเงี้ยแต่อันนี้พอถ้าเกิดเอาเขาเอาขึ้นมาก็ไม่รู้นึกไม่ออก
แล้วตอนนี้คือ
อากาศ
เดี๋ยวรอชมว่าแบบเออจะได้รูปสวยกันไหม
เปิดให้หมดเอาให้หัวฟูกันไปเลยไม่หัวยี่ไม้หัวยี่ไม้
ลมแรงเวอร์อะ ตอนนี้ถึงแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวกำลังเดินตามเขาไป ฝนตกอ่ะ
อุ้ยมีมีนตรงนี้ได้เลยอ่ะ
อุ้ยเหี้ยอุ้ยเหี้ยเสียวเลย
ฮัลโหล ถึงแล้วทุกคนเดี๋ยวเดินเข้าไปนะคะ อ๋อ แต่น้ำไหลเร็วอยู่นะคะ <laughs> อันนี้คือเซต Afternoon Tea นะคะทุกคนคือน่ารักมากอะ ดูดิ เค้กแบบ มีหลายอย่าง คือจะได้เลือกเครื่องดื่มฟรีอีกหนึ่งแก้วนะคะ เพราะว่ามีเสริมคนที่สามมา
พวกมึงอะได้มา
บรรยากาศแบบร่มรื่นมาก แล้วมีแค่พวกเรานะคะ แบบ private มากอะ นี่อันนี้ก็จะ feel แบบ camping เขาจะมีห้องน้ำตรงนี้นะคะ แล้วก็นี่ตรงนี้มีที่นั่งเพื่อนๆกำลังทำคอนเทนต์
อุ้ยสวย
แสงสวยมันเหมาะกับแบบ
งามมากไหนดูซิ
เขียวนะใช่
ไหนดูหน่อย
ได้ไหม
เฮ้ยสวยสวย
เลิศอ่ะ
สวยนะเห็นไหมแสงมันเลิศนะ
ได้ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวเอาเสียงเพลงเอาเสียงเพลงดีกว่าไหม อย่างนี้หรอ เอาปะนี่นะวิดีโอปะหรือว่าไง
วิดีโอ
story ใช่
อืม
เพราะมันจะได้มีแก้วชาแก้วเดียวไง
อ่
เออ
อ่า
า
อันนี้ไปนู่น
อันนี้
อ่านักจัดแจงหนึ่ง
นี้ไป
ต้องจัดค่ะไม่ได้นะเราจะโป๊ะ
อันนี้คือตากล้องหนึ่งค่ะ
โอเค
ดีปะดีปะ
คืองามอ่ะ
แป๊บนึงนะอ้วน
เอาโทรศัพท์วางไว้ตักไหม
ซ่อนไว้
เราจะบอกราคา Afternoon Tea นะคะก็คือ
กดรวมมันจะ ได้รูปที่ดีนะ เออจริง
ที่นี่เขาจะขายแบบเป็นเซตหนึ่งเซตจะราคาแปดร้อยแปดสิบแปด
อันนี้คือแดงจนจุก
บาท ซึ่งสามารถทานได้สองคนนะคะ
ใช่วะ
ถ้ามาแบบสี่คนเนี้ยก็ต้องสั่งสองเซต แล้วก็
เนี่ยมันปรับเอง
คนที่สามหรือคนที่ห้าอะไรเงี้ยก็จะเพิ่มอีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แล้วก็ที่นี่เขาจะมี
ทำไมมันเอียง จัง
service charge อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคนสามารถมาตามได้เพราะว่า
เออใช่ปะ มันเหมือนเอียง
วิวดีมาก
มึงยังมึงยืนไม่ออก
ไปค่ะเพื่อนๆ
เก็บไทย
ฮาย
ดารา
หลังจากที่ทุกคนแบบ
เพื่อนจะตั้งกล้อง อี
ถ่ายคอนเทนต์แล้วนะคะ
คนจะตั้งกล้อง
อันนี้มันเย็นนานอยู่นะเขาตั้งมาตั้งนานแล้วไม่เย็น
ก็คือเหลืออีกไม่กี่นาทีต้องรีบกินแล้วทุกคน
จริง
แนะนำให้จองสองชั่วโมงนะทุกคน
จริง ชั่วโมงเดียวไม่มีหยุดจริงค่ะพวกเราอ่ะ
เฮ้ยพลอยทำไมเป็นอย่าง
พี่พี่เขาอย่างนี้เขาคิดเนี่ยเขาคงคิดในใจว่าเฮ้ยบ้ายแล้วพรุ่งนี้จะทำทันไหม
อันนี้เรา เรากินภายในกี่นาทีทุกคน
ประมาณสิบ
ห้านาที ห้านาทีค่ะไม่ถึงสิบ
คือทำคอนเทนต์ไปแล้วห้าสิบนาที
เสียดายนี่
แกง่ายไปอีก
แต่จริง
ตอนนี้เรากำลังจะจับฉลากเลือก
นี่เป็นพรีเซนเตอร์ปะเนี่ย
roommate นะคะ จะมีสองห้องวันนี้ ห้องหนึ่งสองคนแล้วก็ห้องหนึ่งสามคน
ใครเริ่มก่อน
ใครเริ่มก่อน
ใครเริ่ม
กูกู
อ่าเฮ้ยอันนี้คืออันนี้อะไร
ก็เป็นเลขมันจะเป็นเลขแบบ
เราเปิดพร้อมกัน
เดี๋ยวค่อยเปิดปะ
โอเคโอเคค่อยเปิด
อ๋อถ้าถ้าเลขเหมือนกันนอนด้วยกันเหรอ
อ่ะ
เออ
ยา
ใช่
เลิศ
อ่ะเรียงมาอย่างเงี้ยนะ กยอม
ทำไมใจตึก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 เดียวอะ
ตื่นเต้นอะทำไมตื่นเต้น
เออตื่นเต้น
อืม เปิดเลย
เฮ้ยกูโดนสามคน
ไม่สามอ่ะ
สองคน
นะ
roommate หนึ่ง
รูเมทเวอร์
นี่
อยู่แล้วค่ะคุณนาอยู่แล้วตลอดไป
roommate ตอนมหาลัยนะคะ คือแก๊งสาม
นี่แก๊งเดอะมิว
roommate เดอะ
คน
ค่ะแก๊งเดอะมิว
มิวค่ะเดอะมิวค่ะแห่งมอเกษตร
จ้าไปจ้า ไปที่พักกันทุกคน
ไป go เย่
อย่าลืมนะ
parking ตรงไหนอะ
โอ้นี่ไงเรากินตรงนี้ เราต้องจอดตรงนี้แน่เลยแต่ว่าเดี๋ยวเอาเข้าไปก่อนนะ
ชนกระเป๋ากูแตก
ทุกคนมากี่วัน
มากันห้าวัน สี่คืน
อันนี้คืนสองวันหนึ่งคืนนะคะ คนละกระเป๋าลาก
ช่ำๆ
สองคนนั้นแบบ
ทำไมโอไม่เอาปอลากมา
ทุลักทุเลอะ
มีแต่ใบใหญ่ไปเลยอ่ะสั่งมาจองใบเลย
เทศอ่ะ
เข้ามาในห้องแล้วเราก็จะเจอห้องน้ำทุกคน เฮ้ยทำไมห้องน้ำโล่งจัง เฮ้ยก็ดูดีอยู่
ห้องหอมมาก
มีไฟด้วย
แล้วห้องหอมมากคุณนะ
เออ ห้องหอม อันนี้ก็เป็นวิว ที่พักในห้องเรานะคะ เป็นแนวไม้ๆเนาะ
เออมันชื่อว่าอะไรนะเล็กบูดไง ก็เป็นแบบไม้ไม้
เฮ้ย จึงอยู่ ชอบมุมนี้มากอะ มีความแบบเตาผิงปะ อันนี้ก็คือวิวระเบียงนะคะ อ๋อ ว้าว ร่มรื่นดีนะ เฮ้ยวิวตรงนี้น่ารักอ่ะ มึงได้เลยตรงเนี้ย
แต่คนนะ
คนก็ได้ นี่เราสั่งเค้กกับทางคาเฟ่ที่พักนะคะ ก็คือออกแบบเองเลย เขาใช้ดอกไม้ในสวน แล้วอันนี้ก็คือเตรียมมา เพื่อคอนเทนต์ล้วนๆ อันนี้เขามีที่ห้องพักนะคะ ยืมมาเป็น prop เบื้องหลังการถ่ายรูปนะคะ ก็คือถ้าแบบ
จัดเต็ม
นี่ก็คือแบบนอนสบาย
อุ้ยอ่ะได้ได้เลย
ก็นอนเลยค่ะ
คนนี้ทำไมสวยจังอะ ชุดแบบน่ารักเวอร์อะ
ผู้หญิงทั้งหมดตรงเนี้ยกูงง
เป็นธีมเดียวกัน แสดงว่าเพลงอ่ะมันมีแค่นั้น
เออเหลือเพียงมันมีแค่นั้นปะ
อุ้ยเราก็ต้องตั้งแล้วเนี่ย
เพราะของเขาเอาไว
สายคอนเทนต์ น้องไม้ทำอะไรอะ
ให้อาหารแมว
ให้อาหารลุงแมวเหรอ
คือเราพกมาด้วยไง เราก็เจอน้อง
หนูกินใหญ่เลย
น้องก็เลยกินเลยเลยหิวไหมกินไปละ
หอมนะ ทูน่าปะ
แต่กระปุกเยอะใหญ่อะน่าจะกินได้หมดแน่เลย
แต่น้องดูกินเรียบร้อยเนาะ
อืม
ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปกินหมูกระทะนะคะ อันนี้คือวิวที่พักตอนเย็น ก็คือแต่งตัวแบบชิลมาก เงียบสงบมาก แต่ชิลอยู่นะ มีเพลงแบบ
สั่งเลย
เบา
อันนี้คือย่างเลยปะ
ๆ ย่างได้เลยจ้า
ตัวนี้ไม่คืออะไรแบรนด์
ว้าว
แท็กเดลิมา
เสียงนางเอกเวอร์อะ
กำลังอยู่เยอะ
แล้ว คนถ่ายแล้วรู้สึกกดดันมากเดี๋ยววางไม่สวย
ไม่เป็นไร แล้วอันนี้เป็นหอยเชลล์ อบกระเทียม
ใช่ใช่
เอาวางไหนเดียว
อุ้ยแกวางไว้ตรงนู้นไหมที่ที่มันว่าง
วางวางคอ
อ่ะนุ้งไม่รับ
อันนี้ชื่อผัก ขอบคุณรอแป๊บนึง เราก็กลับแต่งรูป
<laughs>
มินจะส่งรูปแล้วบอกนะ
ได้
อืม
ปลาที่พักตัวใหญ่มาก คือปลาอะไรอ่ะ
เหมือนปลาสวายปะ
เออเหมือนปลาสวายเนาะ คือน้องตัวใหญ่เกินไปอ่ะ ตอนนี้ไปไหนอ่ะ
ไม่รู้
อันนี้คือเป็นสะพานของทางร้านอาหารนะคะ คือแบบมืดมาก เดินชมวิวแบบกลัวๆ ทุกคนคือเก่งอ่ะ เฮ้ยเราจะเดินไปไหน
ไปทางนี้ค่ะ
จริง
โอ้ยหนาวมากมึง กลางน้ำ
เออหนาวอะ ตอนนี้กี่องศา ไหนดูสิ
คือจะไปยันไหนเนาะ
ตอนนี้ Ratchaburi ยี่สิบหกองศา หนาวนะ เราอยู่ใกล้น้ำด้วยปะ
เออแล้วแบบมันเป็นเขาไงมึงอันนี้ใกล้เขา
อ๋อ อันนี้คือสิ้นสุดตรงนี้เหรอ อ๋อมีอีก
มันไปเดินได้อีก แต่ว่าพวกมึงไปเลย
ขออยู่แค่ตรงนี้
โอ้มันข้ามฝั่งไปเลยไม่ยอม
อุ้ยหนาวอะตรงเนี้ย
ไปพม่า
ชายแดน
เฉีย
อย่าอย่านะคะอย่านะคะ
เพื่ออะไรเนี่ย หนูแอบปวดหนูแอบปวดค่ะพี่
อย่านะคะอย่านะคะ
สวยนะวิวตรงเนี้ย
อืม
เฮ้ย คืองงมากอายุเท่าไหร่เอ่ย เฮ้ย มือ ก็คือ เสียงไม้แบบออดแอดอะ
อุ้ยน้ำไม่ลึกนะ
เฮ้ยน้ำสีสวยมากอะ หนาวเวอร์
อีพลอยจะตายเมื่อไหร่ หนึ่งสอง
สวัสดีครับ
แดงเอาแบบไม่แสง
นี่ก็คือแบบถ่ายรูปกันอยู่นะคะ
เกณฑ์ปากสุดๆแล้วยัง
ติดประมาณสองรอบ
มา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 ออมเดี๋ยวหมดเวลา
เออออมลงมาเร็วๆทำไงอะ
ไปเล่นน้ำก่อนนะทุกคน
อะไร
อันนี้เข้ามาดูห้องออมพลอยใหม่ อันนี้จะเป็น type อะไรนะคะคุณออม
ไว้เล็กไว้ปะเล็กไว้
เล็กไว้ปะ เออ อันนี้ก็แบบ cozy สวยๆอยู่
มันสวย
นุ้งไม้คือนอนเตียงเสริมด้านล่าง
อันนี้ปูเขาแบบปูแบบเป็น mattress นะ
อันนี้สวย มันก็สวยอีกแบบเนาะ
อืม
ของเราก็สวยอีกแบบ
จริงนะ คนละแบบ
Morning เช้าวันที่สองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปตรงสระว่ายน้ำ Morning สาวสาว
คือถึง
สาวสาว
เราคิดว่าแกยังไม่เสร็จเราก็นั่งรอ
เราจะไปทำคอนเทนต์ เอาฟิตไปถ่ายสระว่ายน้ำ อันนี้ก็คือวิวตอนเช้าของสระว่ายน้ำนะคะ นี่จะเห็นแบบสระว่ายน้ำทะเลสาบภูเขา วิวดีมาก แต่ตอนนี้แดดยังไม่ออกเลยอะ เราจะทำคอนเทนต์ได้ยังไง เครื่องปรุงต่างๆ อันนี้คืออาหารเช้านะคะ ลุงไอก็กำลังตักข้าวผัด
ของออมเล็ต เออออมเล็ตแล้วใช่
นี่อาหารเช้าเขาก็จะประมาณนี้เลย นี่ก็คืออาหารเช้านะคะ กับวิวแบบนี้ เพื่อนๆกำลังอีท
ที่แบบม่วง
ตอนนี้มาคาเฟ่ที่พักนะคะ อยู่ปากซอย ชื่อว่าอะไรนะน้องออม
กระท่อมอินทาค่ะไม่ใช่กระโถมกระโถมค่ะ
แล้วตอนแรกอ่านว่าอะไรนะ ตอนแรกออมอ่านว่ากระถมอินคา
พวกพี่ผู้ดีเขางงๆค่ะ
<laughs>
เขาไม่ค่อยเก่ง
อ๋อ นี่ไงถ้าอยากอ๋อนี่มันเป็นซูมมีมี
ไม่หอมอ่ะ กลิ่นมะตูมปะ
เออ นี่นะคะ เขามีบรันด้วย
คนถือกล้องถือคน
วิวตรงนู้นสวยมาก เป็นดอกบัว นี่นะคะ เป็นคาเฟ่ เออ สองสาว
แล้วมึงจับกูทำไม เอามันเอามันเกิดใครอ่ะน่ารัก
เนี่ยตอนแรกกูว่าจะเอาแบบนี้แหละ แต่รู้สึกว่ามันเล็กไป <laughs> ก็เลยสั่งทำ
เออด้วยน่ารัก
ถึงคาเฟ่แล้วนะคะ อันนี้ก็คือแก๊งเรา ทุกคนคือแบบ ธีมเดียวกันอะ
จะไปก่อน
กินอะไร คิดไม่ออกอ่ะ เออ
ใจอยากกินกาแฟแต่ก็อยากถ่ายสวยอ่ะ
อืม หนึ่ง สอง สาม เออ ได้ได้
อะไรเงี้ยแบบอันนี้กันไหม
เออ
แบบทุกคนอ่ะ
ไหน อันนี้ถ่ายวิดีโอ
อุ้ยเลิศนะ มันติดนิ้วกูอะ ไม่ใจเย็น อีไม่กับงานศิลป์คือ
เปลี่ยนหัวตัว
ไม่ได้นะคะ แล้วเคยเคยเคยอยากเปิดแล้วทำอย่างนี้กูจะบ้า
คืองานว่าทุกคนตั้งใจเวอร์
กูเล็บลูกค้าคือน่าจะ
ไหนดูของน้องไอดีอุ้ยน่ารักอยู่นะ
ก็เหมือนแบบอะค่ะพี่
เฮ้ย
พี่เบียดไม่ชม
ไหนนี้ของน้องออม
แปลกๆเหมือนกันนะคะเหมือนมีกล้วย
อุ้ยเร็วจัง
อ๋อเหมือนไม่ตั้งใจอะ
ยี่ของไม้น่ารักนะ
แล้วคือ
อยู่แล้วหนูก็พูดแล้วว่าน้อยใจว่ะ create ทำอะไรก็ผิด
เฮ้ย ลอยละ อุ้ย
เขาน้อยใจมึงละ
ดูเฮดอยู่ไหนวะ
ของออมออกจะสวย
ก็เป็นอย่างนี้มาตั้งนานอยู่แล้ว
A B C E F G H
รับไม่ ได้ เดี๋ยวมารอดู เพื่อนๆทำเสร็จนะคะ
อาจจะนานหน่อยนะเตง เออแล้วคอนเทนต์เราอะไอ้ขาตั้งกล้องอยู่ไหนเอ่ย
นี่โอ้โหทุกคนกำลังแบบ
ไอ้แตะมือแตะมือ
เราจะได้เอา
ใช่อันนี้ถ่ายได้ปะแต่มือคือกล้องสวยมากอะ
อืมกล้องมินสวยมาก
อุ้ย
จะถ่ายยังไงก่อน วางไว้ตรงนี้
ไหนไหนขอขอดูรูปหน่อยค่ะ
มองไม่เห็นปะในกล้องอะ
อุ้ยเออไม่ค่อยเห็น
เฮ้ยคือสวยคือเลิศ
ก็สวยอยู่
ไม่ดีว่ะออม
สวยนะ
ดีเหรอ
นี่
หันมาทักทายนะคะ
ไม่เห็นคุณ
เห็น
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เรา มาแอบกันอยู่สองคนนะคะเพราะว่าพวกมิ้นกำลัง
ใช่ ถ่ายรูปกันอยู่
ถ่ายรูปกันอยู่แล้วก็เราก็จะมาแบบขอ Happy Birthday นะคะ
ใช่
เอามามามา
ตอนนี้กำลังจะแอบ happy birthday มิน
ฮัลโหล
อุ้ยจริงเหรอ
หมายถึงว่าแบบพูดอะไรเงี้ย
พูดแบบเพราะอันเนี้ยมันเป็น vlog ที่เอาไว้ลงวันเกิดมันเออนี่ก็เลยแบบอัดแล้ว
ถูก
โอเคได้ได้ได้
ถ้ามาเห็นคลิปนี้ happy birthday นะจ๊ะ
Happy Birthday จ้ะขอให้มีความสุขมากๆนะจ๊ะ
Happy birthday นะ รักนะ
รักนะจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บ
นี่คือเล่นกล้องปะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปกินส้มตำร้านอะไร
หลานแตก
ร้านแตกค่ะ
ร้านแตกค่ะแล้วก็
คือบอกว่ารีวิวแซ่บ
เออรีวิวแซ่บ
เราก็เลยจะตาม
อยากกินส้มตำแบบจุก
เพราะว่าเรามันแบบ ใจตะฆาต
เดี๋ยวกินส้มตำเสร็จแล้วก็จะ
ๆกลับ
กลับแล้วเดี๋ยวไปเจอที่ร้านส้มตำเนาะ
คือเหมือนเหมือนอันนี้มันนอก plan นิดนึงแต่ว่าใจมันเรียกร้อง
เออแบบว่าเรามันเป็นคนแซ่บ
ใช่ อร่อยไก่ย่างน่ากินมากเลยอ่ะอุ้ย
ตำปูปลาร้าหลอดบัวด้วยนะเหล่ารวมน่ากินอ่ะ
อันนี้คือถึงร้านส้มตำแล้ว
กินปะ
อ่ะ
ทุกคน
ตามเหลา
ตำเหล่ารวม
สองสาม
กูช้าไปปะ
ชา
อ่ะใครแบ่ง ไปไปมาสั่งไม่หิวก็หิวละ
ได้แล้วมา เลยครับพี่ ขอบคุณค่ะ
เอาเราเอาอันนี้มาเลยเนาะใช่
เอาวางได้เลยวางครับ ขอบคุณครับ
ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับนะคะ เดี๋ยวจะแวะส่งเพื่อนๆก็ก็ทริปนี้จะประมาณนี้นะคะทริปราชบุรีอยากให้ทุกคนรีวิวว่าแบบประทับใจที่ไหนบ้าง เริ่มที่น้องไอซ์
ชอบที่พักมากค่ะโรงแรมอินเลยานะคะคือรู้สึกว่าห้องพักอะมันไม่ได้เยอะมากแล้วก็แบบมันจะ
เออ
feel เป็นครอบครัวเนาะโรงแรม
อืมแล้วแบบ
ใช่บรรยากาศดีแล้วอาหารมันดู
บรรยากาศดีเนาะ
private เนาะแล้วก็แบบว่า
จริง
อาหารเช้าก็อร่อยแล้วก็แบบหรืออาหารเย็นอะไรเงี้ยค่ะห้องอาหารแบบอร่อยมากเลยทุกอย่าง
มีแบบหมูกระทะอย่างนี้
ชอบมากประทับใจ ถูก
อ่าน้องออมประทับใจที่ไหน
จริงๆก็ชอบเหมือนไอเลยเพราะว่าที่พักมันแบบมันรวมทุกอย่างเลย
อืม
แล้วแบบบรรยากาศร้านอาหารหมูกระทะก็ดีอาหารอร่อย
อากาศดีด้วยเนาะ
อ่าน้องพลอยอ่ะ
ใช่ ไป
นี่ก็ชอบที่พักเหมือนกันแบบรู้สึกว่ามันได้ทำกิจกรรมกับเพื่อนครบเหมือนได้อยู่ด้วยกันครบ
เออ มันครบทุกอย่าง
ใช่อาหารก็เลิศคือมันจบครบที่
อ่า
ไม่แล้วมันดูเหมือนมาพักผ่อนจริงเนาะมันแบบ
เดียว
เออมันสงบด้วยอ่ะ
สถานที่มันอะเออเลิศ
เออไม่อ่ะ
ชอบที่พักเหมือนกันค่ะ
เออ <laughs> ทุกคนคือที่พักหมดเลยว่ะ
เพราะว่ามันแบบ มันสงบอ่ะ
งั้น งั้นทุกคนต้องมาแล้วนะอิเลยา
ใช่
เออแนะนำเนาะ
คือจะมากับเพื่อนหรือครอบครัวก็ได้
จริง
ไปได้หมด
ไม่เราแบบว่า location มันดีเนาะแบบ
ใช่ คือเข้าไปถึงอ่ะมันลึกแต่ว่าก็ไม่ได้ลึกมาก
มัน
แต่ว่ามันมีแบบร้านอาหารมีอะไรแบบ
อืม
ครบอะ
ให้ทีเดียวเลย
อ่า
คาเฟ่เค้กก็อร่อยเนาะ
ใช่ เค้กก็อร่อย
อืม
เค้กอร่อยมาก
ส่วนเราก็ชอบที่พักเหมือนกันแต่ว่าชอบอีกที่หนึ่งคืออะไรนะ Afternoon Tea
อุ๊ยเอออันนี้ก็เลิศอันนี้
วันนี้ก็ชอบเหมือนกัน
คือรู้สึกว่าแบบ
ก็เลิศ
ลืม
มันมันฝนตกก็จริงแต่รู้สึกว่าวิวมันสวยอะแล้วแบบริมน้ำน้ำไหลอะไรอะรู้สึก ธรรมชาติมากแล้วก็ ชาอร่อยเค้กอร่อย เออทริปลาดลีเราก็จะประมาณนี้นะคะกับแก๊งเพื่อนๆก็ทริปหน้า
เขามีให้แต่ว่าอันนี้เรา
<laughs> ไม่รู้ตอนไหนเนาะ
ใช่
ยังไม่รู้ว่าจะไปไหน
ไม่เป็นไรแต่ว่าได้ไปแน่นอน
ไว้เจอกันใหม่แก๊งห้าคนนะคะทริปนี้ก็ไปแล้วทุกคนบ๊ายบ
บา
บายบา
าย
ย
ย